รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดลพบุรีเชิญเที่ยวงานใส่อีหิ้วกินข้าวล่อเที่ยวเขื่อนพ่อคิดถึงเอ๊อะ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงจัดงานของดีประจำตำบลใส่อีหิ้วกินข้าวล่อเที่ยวเขื่อนพ่อคิดถึงเอ๊อะครั้งที่สองณบริเวณริมเขื่อนจุดชมวิวพนังกั้นน้ำรถไฟลอยน้ำวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาบริเวณริมเขื่อนจุดชมวิวพนังกั้นน้ำรถไฟลอยน้ำตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงได้จัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแจ้งเรื่องการจัดงานของดีโคกสลุงครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณริมเขื่อนจุดชมวิวพนังกั้นน้ำรถไฟลอยน้ำโดยมีนายธนัทอาจินกิจนายอำเภอพัฒนานิคม เป็นประธานในการแถลงข่าวเชิญเที่ยวงานของดีพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดลพบุรีที่ตั้งขึ้นโดยโอนพื้นที่ของสี่อำเภอคืออำเภอโคกสำโรงอำเภอชัยบาดาลของจังหวัดลพบุรีและอำเภอแก่งคอยอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีมาจัดตั้งและเป็นอำเภอที่จัดตั้งของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปัจจุบันถูกจัดให้เป็นพื้นที่จัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆและเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมของจังหวัดลพบุรีแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นเก้าตำบล และสิบเอ็ดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นคำขวัญคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์งามตะการสูงตะงานเขาพญาเดินธง ดงน้ำผึ้งโคนมไก่เนื้อ งามมากเหลือทุ่งทานตะวันพิพิธภัณฑ์บ้านโป่งมะนาวซึ่งตำบลโคกสลุงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และทุ่งทานตะวันรวมทั้งยังมีวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชาว บ้านในอดีตคือชุมชนไทยเบิ้งที่อพยพมาจากโคราชและที่สำคัญยังมีช่วงเทศกาลน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำเกือบถึงรางรถไฟกว่าสองกิโลทำให้เห็นรถไฟวิ่งบนน้ำกลางอ่างเป็นที่มาของคำว่ารถไฟลอยน้ำและในขณะนี้ยังค้นพบแหล่งหินตัดเขาดินที่เป็นอันซีนน่าทึ่งอีกด้วยสำหรับวิถีชีวิตของชาวไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงว่าเป็นกลุ่มชน อีกท้องถิ่นหนึ่งที่ตั้งอยู่บ้านเรือนอยู่ริม ลุ่มน้ำป่าสักและยังตั้งถิ่นฐานกระจัดกระจายอยู่ในจังหวัดอื่นๆเป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาไทยภาคกลางเพี้ยนเหน่อน้ำเสียงห้วนสั้นภาษาที่นิยมพูดจะลงท้ายประโยคด้วยคำว่าเบิ้งวัฒนธรรมคล้ายกลุ่มชนไทยภาคกลางแต่ยังมีลักษณะบางอย่างที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชนเช่นภาษาความเชื่อเพลงพื้นบ้านเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพการทอผ้า รวมทั้งการละเล่นต่างๆ ความคิด ความเชื่อที่ยึดถือปฏิบัติกันมา จนตลอดเป็นประเพณี จึงเป็นรากฐานส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดวิถีชีวิตของคนในสังคม และปรากฏในทุกขั้นตอนของการดำรงชีวิต ซึ่งโบราณได้กำหนดขั้นตอนที่สำคัญของชีวิตมีสี่ครั้งคือ ตอนเกิดบวชแต่งงานและตอนตาย จึงนิยมจัดพิธีเพื่อให้เกิดสวัสดิผลและมงคลโดยในการแสดงแสงสีเสียงครั้งนี้จะเป็นการแสดงเรื่องความเชื่อของคนไทยของคนในท้องถิ่นด้านความศรัทธาของพ่อหลวงเพชร ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและกำลังใจและพิธีการบูญของหมอถิ่นประจำบ้าน โดยซอฟต์พาวเวอร์ในตำบลโคกสลุง
เรียบร้อยแล้วก็
คืออาหาร
วัตถุประสงค์
มุมมองที่นำเรื่องอาหารไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงแบ่งเป็นอาหารคาว ต้มยำไก่บ้าน อาหารหวานลูกอม ของการตักบาตรลูกอมหรือตักบาตรเทโว อาหารหวานทานเล่น เช่น พริกตะเกลือ รวมทั้งการยกระดับชุดอีหิ้วให้เป็นสินค้าวัฒนธรรมประจำตำบลโคกสลุง โดยชุดอีหิ้วคือเสื้อสายเดี่ยวหรือเกาะอก ซึ่งเป็นเสื้อที่ใส่กันมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน แต่ปัจจุบันจากเสื้ออีหิ้วชาวบ้านทั่วไปก็จะเรียกกันว่าเสื้อคอกระเช้ากันมากกว่า และการแต่งกายของชาวไทยเบิ้งคือนิยมนุ่งจุงกระเบน ใส่เสื้ออีหิ้วหรือเสื้อสายเดี่ยวนำผ้าขาวม้ามาพันไหล่ ด้านนายรัชพลเอื้อสลุงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงได้กล่าวชี้แจงรายละเอียดว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมชุมชนที่มีอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยเบิ้งของคนโคกสลุง สร้างการมีส่วนร่วมโดยยังคงยึดถือของดีประเพณีพิพิธภัณฑ์การละเล่น อาหารเพื่อให้คนไทยหรือคนทั่วไปได้รู้จักท้องถิ่นเก่าดั้งเดิมก่อนจะมาเป็นตำบลโคกสลุงในปัจจุบัน และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านในเขตตำบลโคกสลุง โดยในงานจะมีกิจกรรมดังนี้ การแสดง Light and Sound แสงสีเสียงประกอบการแสดงย้อนรอยประวัติศาสตร์อารยธรรมลุ่มน้ำป่าสัก ความเจริญรุ่งเรืองของชาวไทยเบิ้งโคกสลุงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน การชมการแสดงแสงสีเสียงวัฒนธรรมไทยเบิ้ง และจากกลุ่มโรงเรียนในตำบลชิมอาหารอร่อย ด้วยการใส่ปิ่นโตช็อปตามร้าน สนุกสุดเหวี่ยงช่วงกลางคืนกับวงข้าวเปลือก
บรรยากาศการเตรียมงานบวชเจ้ามาก
สุดฮอต หรือนักท่องเที่ยวที่จะมาพัก
มีญาติพี่น้อง
หรือจะมาเที่ยวสามารถพักกางเต็นท์แคมปิ้ง คนรักธรรมชาติแบบชิลๆริมอ่างเก็บน้ำ รวมทั้งร่วมกันเวิร์กช็อป ฝึกวาดรูปโดยเหล่าอาจารย์ศิลปินระดับชาติเลือกซื้อ
มีเครื่องไฟขยายเสียง บ้างก็ติดสายรุ้งตัดพวงมโห
ของฝากของที่ระลึกเพื่อผลิตภัณฑ์ชุมชน มากมายเลือกชิมช็อปอาหารพื้นบ้าน และซื้อผลิตภัณฑ์ของฝากในชุมชน จากร้านค้าชุมชนกว่า ห้าสิบ ร้าน ชิลๆกับบรรยากาศแสดงดนตรีสดทุกคืนและถ่ายภาพสวยๆ จุดเช็คอิน สะพานรถไฟลอยน้ำ การประดับไฟตกแต่งในยามค่ำคืนรณรงค์ใส่ชุดแบบไทยเบิ้ง ผู้หญิงใส่เสื้ออีหิ้วนุ่งจุงกระเบน หนีผ้าทอมือสบาย ไหล่ซ้าย โดยในทุกวันจะจัดงานใส่อีหิ้วกินข้าวล่อเที่ยวเขื่อนพ่อคิดถึงเอ๊ะ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบหกถึงสิบแปด นาฬิกา